กลับมากันอีกครั้งกับ PGS Station กับ Kena the Bridge of Spirit Part ที่ 4 ครับ อุ๊ย อ้าว วิ่งได้ด้วย ปึ๊บ มาเลย ว้าย โอเค ยิงเร็ว ปึ๊บ รอดใช่ไหม อุ้ย ข้างบน โอ้ย เป็นเป้านิ่งป่ะ ไปไป ไปอย่าสิ อย่างนั้นเลยเหรอ ไป เรียบร้อย ไปไปวิ่ง อีก หมดยัง โอเค มือตื้อเลย ไปไหนต่อลูก นี่เหรอ โอเค มา อ๋ออุ้ย อุ้ย ไป ไม่โดนอีก เรียบร้อย โอ้ อุ้ย มา มีวิ่งหลบด้วย ปุ๊บ มา หมอระปุกได้เปรียบกว่าลูก ไป มีอะไรมาก ลูกไม่โดนหรอกลูก โอ้ยมีตัวอะไรมาอีก นี่เนี่ย อุ้ยอยา มา ก็ดีกว่าเป็นเป้านิ่งกับบนเรือครับ มา มาอีกตัว มาช้าเหรอลูก อุ้ย ตัวใหญ่นะลูก ปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย มา ปุ๊บ ไม่เหมือนทางตัน นี่หรอ นี่อุ้ยชิบหายเลย นะ จากทางนี้อ่ะโอเค ไป ขึ้นไปหน่อยอะลูกมองไม่เห็นเลยอ่ะ เอ๊ะ มีอะไรไหม มืดตื้อเลย มา อะไร ข้างในไหม ไม่มี ปุ๊บ เหมือนมีข้างใน บอกตามตรง ปุ๊บอ้าวนั่นไง ไว้ละ ไว้ละ เจอบอสแล้วไม่ตั้งใจละ ฮะ ปึ๊บมีเยอะเลย มีเยอะเลย อะไรในด่านนี้ ปุ๊บ ปึ๊บ มา เรียบร้อยไหมเนี่ย ทันไหมลูก เฮ้ยไม่มาด้วยกันเหรอลูก เด้งกลับไหม เด้งกลับนี่ไง เกือบไปแล้วแต่มีเวลาเยอะอยู่ครับ ไป ปึ๊บ ไปไม่ต่อ แล้วเราต้องสู้ คนนี้เหรอ เอาจริง ก็ได้ มา เอาตายแล้ว เติมเลือดตัวเองแบบไม่ต้องเติม มายังไง อุ้ย มีใครแจมอีกแล้ว นั่นไงล่ะ อ๋อรอดได้รอด อ๋อ งง อ๋อ โอ้ย เอ็งทำไมเอ็ง ไม่วุ่นวายอย่างนี้ล่ะลูก ไป โอ้ย ปกป้องเพื่อนอีกเอง ยังไงยังไงยังไง ไป โอ้ย โอ้ จบ ปุ๊บปุ๊บอย่าพึ่ง นั่นแหละ อยู่ไหน เองอยู่ไหนปุ๊บ ไป ไป ปุ๊บตัวอะไรมา เอ้ยเอ็ง ปุ๊บโอ้โห โอ้มาเยอะแล้วเว้ย ไอ้ลูกน้องอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้โห โอ้ เฮ้ย มาหลายตัวด้วย ปึ๊บ ไปเอ็งไป โอ้โห โอ้ยวิ่ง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  ปุ๊บ อยู่นิ่งหรอกจ้า ไป อุ้ยมาอีกทางเว้ย ทีละตัวได้ไหมอ่ะ หืม โอ้ย ไปอีกแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปึ๊บ ไปคนละลูกเลยลูก ไปสักตัว ไม่ยอมไปลูก เรียบร้อย อุ้ย ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเชฟ ไปแล้วเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ไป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 โอ้ยใจเย็นๆลูก หายหาย ตรงนู้นเหรอจ๊ะ ปึ๊บ อ๋อไม่โดนอีก หลบจะหลบ ไป โอ้ย ตาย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดตัวเลือดตัว เลือดตัวเลือดตัวแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ตาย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  ไอ้เชี่ยไอ้ยะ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  ว้าวรอดรอด อย่านะลูกอย่านะลูกอย่านะลูก ไปลูก โอ้ยหนี นะโยนกลับ ไม่ธรรมดาไปโยนกลับเนี่ย อุ๊บอุ๊บ โอ้โอ้โอ้ยรอดรอดรอด เทคนิคดีเฮ้ยอะไรวะอะไรเขียวเขียวอะไรเขียวเขียว healing ชิ วาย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  โอ้โหว้าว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  จะ healing ตัวไหนแล้วตัวระเบิด โอ้ลบลบ ไม่ได้ลบ ลบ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  ลบก่อนลูกลบก่อนลบก่อนลบก่อน ว้ายอยู่ไหน แน่แน่ แน่รอบทำร้ายอะลูก เติมเลือดก่อนแล้วกัน โอ้ย ไม่ทัน เฮ้ย healing เนี่ยอยู่ใน healing ฮะ โอ้ยโอ้ชิป ชิป มา ไปหนึ่งละ ปุ๊บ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  นะ เอา เรียบร้อย หัวใจเลย ลุก ไปกินโอ้ชิบ นี่นะ ไป ไป ไปโอ้ยเอ็งอย่าช่วยกันดิ ไป ไอตัวก่อนลูก โอ้ย เอ็ง ไปนั่นแหละเรียบร้อย อีกตัวอันนี้ ตัวเดียวตัวเดียวแล้ว มา อุ้ยฮึบชิบหายไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนพักยกพักยก ไป พักยก ได้ นะ นะ มา ฮึบฮึบ มา ฮึบ ไปเติมเลือดก่อนลูก อย่าอย่าอย่าเหลือตัวเดียวแล้ว อย่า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  ไป ปึ๊บ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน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 เอง ไป มา ตึ๊ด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  ฮึบโอ้ยชิบหาย โอ้ย ระบาด ระบาดเก่งนักเหรอ นี่ไป อุ้ยชิบ อุ๊บฮุบเฮ้ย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 เกือบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าชิบหาย ไปลงนรกซะเถอะที่รัก โอ้เรียบร้อย โอ้ เกือบแล้วลูก มา ไป ยังพอไหวครับเรียนไม่เป็นตะคริว หรือเปล่าคิวแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะหมดแล้วแม่บอสเนี่ยนะ อะไรเนี่ย อะไร ทำไมมันไกลอย่างนั้น ไปไหมล่ะ ปุ๊บไปไหมรอด ไปไหม เปลี่ยนนั้นเปลี่ยนนี้ ยังไงครับ ไม่มี ไม่สามารถ นี่แหละไหมวิ่งวิ่ง ไม่มี ปุ๊บรอด นี่คืออะไร ต้องรู้ให้ได้ ไม่มีที่ให้ยิง งง ไปได้ไหมเนี่ยลูก อะไร เป็นคลื่นลาวามาตลอดเลย นี่คืออะไรนั่นคืออะไร กล่องด้วย นี่เหรอ ไม่มี โอ้ยงง ต้องมีทางลงทางนี้ โดนไหมเราไม่โดนอันนี้ไม่โดน แต่ว่าตรงข้างล่างนั้นน่าจะโดนละ อ๋อเหรอเราต้องรีบกระโดดเหรอ ไหมเนี่ย ไม่ถึง ต้องรีบวิ่งเลยเหรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเหรอบนนี้ไม่โดน ใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม ชุบ กระโดดก็ได้นี่นะ โอเค ปุ๊บ มีมอนอยู่นะเนี่ย ลองก่อนแล้วกัน ปุ๊บ ไปไงอ่ะอ๋องง งง ไปก่อน ปุ๊บเอา ไปอะไรอ๋อตายเอา ยังใจดีให้เราเกิดตรงนี้ อุ๊ รอด ปึ๊บโอ เค นี่บนนี้รอด ไปไหนต่อบนนู้นนะ รอดไหมเนี่ยลูก นี่ได้อยู่ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ในนั้นมีอะไรไหม ไม่มีมั้งเนาะ ปึ๊บ ยังไงลูก มีดอกไม้ด้วย สิคิดไม่ออก มีดอกไม้ตรงนั้น ว่าเราลองขึ้นไปกระโดดจากตรงนี้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมกลางไหม กลางไหมกลางไหมดอกไม้ไม่กลาง ได้ต้องไปตรงนู้น โอ้ถึงไหมเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยว โอเค นี่รอด ตรงนี้ ไปปึ๊บ ปึ๊บไป ปึ๊บไปต่อไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ ไหนต่อลูก ตรงนี้เหรอ เอ้า ปึ๊บรอด ตรงนี้แล้วไงต่อลูกไงต่อไงต่อไงต่อ ฮะ อะไรต่อ อู้เจอแล้ว ไอ้โอ้ย นั่นไงเกือบไปแล้ว ไปโอเค สู้อีกไหมเนี่ยอย่าบอกนะต้องสู้ โอเค เรียบร้อย นึกว่ามีอีกสักตัว โอเค วิอะไร อ๋อ อ้าว เอามาที่เราด้วย kena ทางนี้ทางนี้ ใครมา อ๋อลงมาช่วยด้วย ไม่งั้นออกไม่ได้ โอเค โอเคครับได้ หัวใจของหมู่บ้านนะครับ อ๋อเยอะเลยมารวมคน ได้เครื่องรางเพื่อไปปลดปล่อยอันดูราต้องสู้เลยใช่ไหมอย่างนี้ โอเคไป ขึ้นไปได้เอาน้องไม่ขึ้นมาด้วยล่ะ
I found the relic, but the village heart is gone.
ฉันเจอเครื่องรางแล้วแต่ว่าหัวใจของหมู่บ้านมันไปแล้ว
It all makes sense now.
มันเข้าใจ แล้วล่ะตอนนี้
She wants to move mountains to transport the village heart.
เธอ อยากจะ เคลื่อนภูเขา เพื่อให้หมู่บ้านส่งถึงใจหมู่บ้าน
If anyone could find a way, it would be Adira.
ถ้าทุกคันหาทางได้ก็ควรจะเป็นไอดีล่านี่แหละ
I'll return the relics to the tower.
ฉันจะเอาเครื่องรางไปที่
Thank you for your help, Anna.
หอคอยขอบคุณที่ความช่วยเหลือนะฮานะ
I know it's hard to revisit the past.
ฉันรู้ว่าที่มันจะมาดูในอดีต
I'm glad you've come, Kena.
ฉันดีใจที่เธอ มานะ kena
I believe you can help her find peace.
ฉันหวังว่าจะเจอความสงบสุขนะ
Be careful.
ฉันอยากให้เธอมีความสงบสุข ระวังตัวด้วยล่ะ โอเคจ้ะได้จ้ะ นี่คือลงไปข้างล่างใช่ไหม โอเค ลงไปทางไหนทางนี้ ทางลัดใช่ไหมไป วืบ ปึ๊บ ครบแล้ว โอเคครับ จบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และเจอกันใหม่ part หน้าครับ กับการลุยบอสนะครับ สวัสดีครับ